วิวิฉันได้ลูอี้ค่ะเธอ ลูอี้หมดเลนเดียวออกของก่อนแป๊บนึงนะคะ รอบนี้ออกของซับเลยค่ะ ไม่ต้องออกมานงมานาอะไรค่ะเพอเจอร์เพราะว่าเราสามารถกลับบ่อมาเติมเลือดเติมมานาได้ ไปค่ะ นะคะตัวที่โกงที่สุดในโหมดเลนเดียวมาแล้วค่ะ คือนางลูอี้ค่ะ คือปกติโหมดนี้มันจะไม่สามารถกลับบ้านมาเติมเลือดเติมมานาได้ใช่ไหมแต่นางนี่ค่ะแหกทุกกฎค่ะอีหอยโกงเวอร์ใครมีนางอยู่ในทีมคือแบบโกงเวอร์มา ใครไม่ไหวเนี่ยแม่จะส่งส่งบ่อทะลุมิติกลับบ้านให้นะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเพื่อนเจ็บอ่ะลงบ่อได้นะคะ ใครไม่ไหวลงบ่อได้นะคะอย่ากลัวบ่อสิคะ ลงบ่อได้ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ อ่ะกลับได้นะคะไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวลงให้มันตัวอย่างลงมากันแล้วไม่มีใครลงบ่อฉันเลยอะทำไมอะฮะไม่บาปนะลงได้พิมพ์ก่อน ลงบ่อกลับบ้านได้นะคะเติมเลือดได้นะ อืม สงสัยคงไม่ดูอ่ะใครไม่ไหวลงบ่อกลับบ้านเติมเลือดได้นะลองดูลองดูไม่จกตาเห็นไหมเลือดเต็มเห็นไหมเลือดเต็มไม่จกตาบอกเลยวิ่งกลับกันมาก่อนกลับกันมาก่อน กลับกันมาก่อนสามหน่อเห็นไหมเห็นไหมเลือดเต็มไม่จกตาบอกแล้วบ่อนี้น่ารักงุงี้คุคิกุกิ กลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปอ่าโจ๊กเกอร์อยู่เป็นแล้วค่ะ ใครไม่ไหวก็ลงบ่อนะคะอีกระต่ายลงบ่อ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 แล้วลงบ่อลงบ่อเออเอาไปค่ะวิ่งเด้อไงเห็นไหมบอกแล้วอ้าวแล้วเก็บเลือดทำไมแหมลงบ่อได้เก็บเลือดใหญ่เลยนะ <laughs> อีบ้า นี่นะอืมกระเด็นไปก่อนใครไม่ไหวลงบ่อนะคะเอาดูอินอินอินลงบ่อกันไหมเอาดูอินอินอิน อ๋ออุ้ยอุ้ยเจ็บว่ะเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้เจ็บเจ็บอีนะลงบ่อกันค่ะใครไม่ไหวลงบ่อนะคะ ลงด้วยลงด้วยลงด้วยอยากลงอ่าไปขมูราดใช้บริการบ่อหันษาของแม่เอามันมูราดเร็วจัง มูราดทำไมวิ่งเร็วอ่ะ มูราดวิ่งเร็วมากอ่ะหรือกลับร่างทรายไปงง
I'll give you a reason to be scared of clowns.
นี่เนี่ย ไอ้ยะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาใครไม่ไหวลงบ่อเดี๋ยวเราวางหาที่วางบ่อกันนะเอาวางบ่อไว้กันค่ะใครไม่ไหวลงบ่อนะคะ วิ่งวิ่งเอาวางบ่อกันอุ้ยเดี๋ยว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 ตายหาตายหาวางบ่อกันค่ะอีกระตุยวางบ่อไปกลับบ้านไปอีกระตุยกลับบ้านอีกระตุยกลับบ้านไปค่ะกลับค่ะกระตุยกลับ เออมาแล้วก็โอ้ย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 มาถึงโดนพลังเต็มเลยพลังมาเต็ม นะคะอุ้ยมาอีหมา double kill แรงแรงกล้ามากอีกระตุยกลับบ้านไปอีกระตุยกลับบ้านไปกลับบ้านไปเออเดี๋ยวตุยนะคะห้ามตุยนะ รอบนี้ฉันจะไม่ตุยค่ะบอกเลยฉันจะตุยศูนย์ให้ดูค่ะโชว์ตุยศูนย์ อุ้ยอีนี่อีนี่ห้ามเข้าบ้านกลับไปก่อนค่ะเพอเจอโอ้ วางบอลคุณหอย เดี๋ยวเดี๋ยวมานะโอ้ยกระต่ายลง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 แล้วมูราดลงเออมูราดเกือบตุยดีไงได้มันได้แม่ช่วยเอาไว้นะคะกลับบ้านลงบ่อหันษา มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เนี่ย อ่ะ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 มันปลูกต้นไม้มันปลูกต้นไม้อีนี่มันปลูกต้นไม้อีนี่มันปลูกต้นไม้อืมร้ายกาจนะคะยืนปลูกต้นไม้ร้ายมาก
An enemy has been
อุ้ยอุ้ยนี่มันมาแล้วมันมาแล้วอีต้นไม้มันมาแล้วฮะอีต้นไม้หันษาอะไรเล่อะไรเนี่ยฮะฮะฮะอู้เดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนใครไม่ไหวอุ้ยอุ้ยเลิศกระตุยเลิศมากกระตุยเราอยู่เป็นอ่ะวางบ่อก่อนใครไม่ไหวกลับบ้านแล้วกลับมาตรงนี้นะคะอดูอินอดูอินกลับมาลูกอดูอินกลับมาเอออดูอินอยู่เป็นอดูอินน่ารักอ่าเข้าไปทำไมเข้าไปทำไมบุหลามเข้าไปทำไมวางบ่อให้ก่อนค่ะ ใครไม่ไหวลงบ่อเอาบ่อไปแล้วอุ้ยตีบ้านไม่แตกสักทีก็กระเทยเอาวางบ่อก่อนมากลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน กลับบ้านกับหนูไหมคะ ไปค่ะ อุ้ยมูหลาดเร็วว่ะมูหลาดเร็วเร็วว่ะ มูหลาดชอบกลับร่างทรายไม่รอเจเลยอ่ะเอาดูอินหนิงอินกลับบ้านไปค่ะ เอาไม่กลับบ้านเหรออ่ะ อ่ะเดี๋ยววางให้ใหม่เดี๋ยววางให้ใหม่ แป๊บนึงนะคะอ่ะวางให้ใหม่ค่ะใครไม่ไหวกลับบ้านนะคะ ไปค่ะลงบ่อหันษาไปค่ะ เอออ่ะใช้บริการกันเยอะแยะเลยนะคะด้วยนะดูโอ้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  อ่ะกลับบ่อหันษาไปค่ะเอออ่ะกลับเก่งอุ้ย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  ระวังระวัง บ่อหันษามาแล้ว กลับบ่ออุ้ยเจ็บมากอีหอยกระเทย
Been defeated.
เออไปกันค่ะไปกันค่ะวิ่งเด้อ นี่ไงต้นไม้ต้นไม้อ่ะใครไม่ไหวมากับบ่อแล้วลงมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้สิอุ้ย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 กับบ่อหันสายไปก่อนกระตุยเดี๋ยวตายอีกระตุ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 ยอ้าวกระตุยตุยค่ะ กระตุยโดนลูกบอลอัดหน้าค่ะตายห่าแล้ว อ่ะวางบ่อดักไว้ก่อนเผื่อใครจะใช้บริการ อุ้ยอุ้ยโจ๊กเกอร์ระวังโจ๊กเกอร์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 ชิบหายวางบ่อก่อนวางบ่อโจ๊กเกอร์ไหวไหมโจ๊กเกอร์ไม่ทันชิบหายเอาดูอินอินเข้ามาอิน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 ตายหาป้อมป้อมป้อมกระเทยตีคีบก่อนกระเทยกระเทยอุ้ยเดี๋ยวป้อมแตกอีบ้า มูหลาดบ่นแล้วค่ะเหลือคีบไว้ให้บ้าง เหลือคีบเอาไว้ให้บ้างถ้าเหลือคีบไว้มันก็มาตีบ้านเราสิ ยังไงอะ ไม่รู้ค่ะต้องเคลียร์คีบค่ะถึงมันมาตีบ้านเราอีหอย กลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปอ้าวไม่ทันอีหอยมันจะฟึดฟัดฟึดฟัดกลับบ้านไม่ทันอ่ะเดี๋ยววางให้ใหม่ อ่ะกลับบ้านไปค่ะแล้วมาใหม่กลับมาตรงนี้ ไปด้วย กดค่ะ ปึ้งอ่าสวยท่าเลิศทำไมเอาดูอินไม่กดทำไมเอาดูอินไม่กดสงสัยรอซื้อของนะคะขอขอเดา โอ้ระวัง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 เดี๋ยวมันปลูกต้นไม้เดี๋ยวมันจะวิ่งมาปลูกต้นไม้ใส่เราระวังนะอีพวกปลูกป่าเนี่ย ไประวังระวังระวังกลับบ้านไปอ้าวกระเทยตุยค่ะกลับบ้านไม่ทันนะเพื่อนกลับบ้านไม่ทันโอ้โอ้โอ้อย่าตีฉันสิ วางบ่อค่ะใครไม่ไหวกลับบ่อนะคะลงบ่อหันษาไปนะคะ อ้าวไม่ทันอีกมูราด อ่ะเดี๋ยววางให้ใหม่อ่ะ เอออ่ะวางบ่อหันษาฮะกลับบ้านกลับไปก่อนกลับบ่อไปเออเดี๋ยวไม่ทันอีหอย คลิปมาเต็มคลิปมาเต็มกระเทยคลิปมาเต็มเลยกันบ้านยังไงวะที่นี้อ่ะอ่ะคลิปหายป้อมแตกแล้วอ่ะอ่ะตาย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 ลงบ่อเออมาแล้วค่ะรอแป๊บ รอแป๊บ รอแป๊บรอสักครู่อุ้ยนี่ก็ดันเก่งเหลือเกินฮะดันเก่งอ่ะวางบ่อหันษาก่อนใครไม่ไหวลงบ่อหันษาเด้อโอ้ยอีหมาอีหมาอะไรเนี่ยฮะอีหมาอะไรเนี่ยฮะฮะอีหมาอะไรเนี่ยฮะอีหมาเนี่ยฮะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้โดนลูกบอลอัดหน้า มาค่ะมาค่ะอุ้ยมูหลาดควอคิวอ่ะไม่ธรรมดา สวยค่ะเลิศอยู่เอาไปตีป้อมเร็ว เออ
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมต่อตีป้อมต่อตีป้อมต่อ วางบ่อหันษาดักหน้าไว้ก่อนเผื่อใครจะกลับบ้าน อุ้ย โอเค
Destroyed a tower.
อ่ะวางบ่อหันษาก่อนค่ะ ตีบ้านแล้วจบเลยจบเลยแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้วมันมากันแล้วมันมากันแล้วกระตุยห้ามตายนะกระตุย เดี๋ยวได้เอาดูยินถอยมาก่อนไหมอีกระตุยกลับบ้านไปอีกระตุยกลับบ้านไปอีกระตุยกลับบ้านไปอีรินกลับบ้านไปตายหาช่วยไม่ได้เลยตายหาแล้วตายหาแล้วตายหาแล้วอย่าตีฉัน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 นะอุ้ยอย่าตีสิบอกว่าอย่าตีสิ กลับบ่อกันค่ะ ลงบ่อหันษากันเดี๋ยวตุย มาแล้วค่ะกระเทยวิ่งเด้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบ้านบ้านบ้าน กระเทยเคลียร์ creep ก่อนกระเทยอุ้ยอุ้ยกระบอกไปกระบอกไปอ้าวอีหอยลงบ่อไม่ทันกระตุย โอ๊ยโอ๊ยอีนี่มึงมาห้างห้างไหนในบ้านคะ โอ๊ยกระเทยเคลียร์ creep ก่อนว่ายล่ะเคลียร์ creep ก่อน อุ้ยอ่ะกลับไปก่อนกลับไปก่อนกระต่ายกลับเร็วมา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 เร็ว เอออีนี่มันปลูกต้นไม้อีนี่มันปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำไมวางบ่อกันค่ะใครไม่ไหวกับบ่อนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เคลียร์ creep ก่อนค่ะกระเทยอย่าเพิ่งบวก อีกระเทยอย่าเพิ่งบวกโว้ยใจเย็นอ่ะนี่ไงออกไปตายออกไปทำไมงงอ่ะวางบ่อกันค่ะอีกระเทยกลับมาอีกระเทยกลับมาอีกระเทยกลับมา ฉันรู้เธอเป็นกระเทยฉันรู้เธอเป็นกระเทยเธอเป็นกระเทยเธอต้องกลับบ้านวางบ่อก่อนเธอเป็นกระเทยเธอต้องกลับบ้านแล้วเธอเป็นกระเทยอ้าวแล้วไม่กลับบ้านเหรอโอ้เดี๋ยวก็ตุยหรอก อืมเออ ขอความกรุณาค่ะไหว้ละค่ะสิบนิ้ว พนมมือก้มกราบอีหอยร้องไงไม่รู้ค่ะ ค่ะ เคลียร์ creep ก่อนกระเทยเคลียร์ creep ก่อนอีบ้าอย่าเพิ่งบวกเคลียร์ creep เป็นไหม ฉันไม่มี damage เคลียร์ creep โว้ยมันตีป้อมอยู่เนี่ยไม่มี damage โว้ยอีบ้า มันเป็นโรคอะไรคะเคลียร์ creep กันไม่เป็นเนี่ยฮะ โอ้ยบวกกันอยู่นั่นแน่ เออ อ่าระวัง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 อ่ะวางบ่อให้ก่อนค่ะเอาดูอินอินอิน อ่าเดี๋ยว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 ตุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เดี๋ยวตุ้ยเดี๋ยวตุ้ยเดี๋ยวตุ้ยเด้อวางบ่อกลับบ้านก่อนเด้อกลับบ้านก่อนกลับบ้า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 นอ้าวไม่ทันอีหอยแปว <laughs> ตกรถรถไฟขบวนสุดท้าย อ่ะวางบ่อกลับบ้านก่อน ไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้วอืม มาค่ะรอบนี้ฉันยังไม่ตุยค่ะศูนย์ศูนย์สิบเจ็ดอยู่ค่ะ รอบนี้จะไม่ตุยค่ะบอกเลยอืมวางก่อนค่ะใครไม่ไหวกับบ่อหันจ่านะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยระวังระวังระวัง เคลียร์คลิปด้วยค่ะไหว้แล้วค่ะสิบนิ้วประนมมือประนมสองมือก้มกราบใครไม่เคลียร์เป็นกระเทยใครไม่เคลียร์คลิปเป็นกระเทยเร็วเคลียร์คลิปเร็วถ้าไม่อยากเป็นกระเทยเร็วเร็วกลับบ้านไปเอออ่ะโอ้ยนี่มันมาเต้นระบำอะไรคะเต้นระบำอะไรคะอุ้ยระวังระวังตายห่าตายห่าอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยววางบ่อให้อ่ะเดี๋ยวนี้หนึ่งอินแป๊บนึงนะคะเดี๋ยววางบ่อให้นะคะเดี๋ยววางบ่อให้นะคะตอนนี้ไม่มีบ่อนี่แค่บ่อหันซ้ายยังไม่มานะคะโอ้ตาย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 แล้วตายแล้วเอาวางบ่อกันค่ะใครไม่ไหวลงบ่อหันษานะคะ ใครไม่ไหวลงบ่อไปก่อนนะคะอุ้ยบายดูยินอินเข้ามา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบ่อยังไม่มาเมื่อกี้วางก็ไม่กลับเลยเนี่ยวางบ่อไปแล้ววางบ่อไปแล้วเร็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 วเดี๋ยวป้อมแตกอีกระเทยเคลียร์คลิปก่อนวางบ่อกันค่ะอีโจ๊กเกอร์กลับบ่ออีโจ๊กเกอร์กลับบ่อ เอออ่ะเดี๋ยวตุยอีบ้า เอานี่อะไรเนี่ยมาทำไมหลังบ้านเนี่ยฮะมาทำไมเนี่ยฮะมาทำไมอ้าวอีกระตุยโดนตบมือแปะแปะตายคาบ้านเลย โอ้ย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 เต็มไปหมดเลยค่ะ ยังไงยังไงยังไงอีหมานี่ยังไงอีหมานี่ฮะยังไงอีหมานี่ยังไงยังไงอู้เดี๋ยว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  กระบอกกันค่ะ อุ้ยมันตุยกันหมดแล้ววะแกไปค่ะวิ่งเด้อจบเกมเลยเด้อไปค่ะรอแป๊บรอแป๊บคนสวยมาแล้วคนสวยมาแล้ว รอคนสวยแป๊บนะคะ คนสวยลอยชามึกคนสวยลอยชามึก มาแล้วมาแล้วใครไม่ไหวกับบ่อนะคะ ใครไม่ไหวกับบ่อนะคะกลับบ่อแล้วกลับมานะคะอีโจ๊กเกอร์ทำไมไม่กลับบ่ออีโจ๊กเกอร์ตีป้อมโจ๊กเกอร์ตีป้อมแล้วโจ๊กเกอร์ตีป้อมเออโจ๊กเกอร์สวยท่าเด้อ นอ นอ จบเกมโดยที่ไม่ตุยเลยสักตัวค่ะเธอ และแล้วเนี่ยคือความชั่วร้ายของรูอี้ในโหมดเลนเดียวค่ะ นางผู้แหกกฎทุกสิ่งแหกกฎแห่งจักรวาลในการฮิวที่บ่อฮิวมานาฮิวเลือดที่บ่อไม่มีใครทำได้นอกจากนางคนเดียวค่ะ นะคะต้องรีบเล่นนะคะก่อนที่อนาคตนางอาจจะโดน nerf เอาออกจากโหมดนี้หรือยังไงก็ตามไม่รู้เหมือนกันรีบเล่นนะคะ